สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเปิดงานวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ Exclusive Motor เราก็เริ่มเปิดงานวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเริ่มงานกันแล้วนะ แล้วก็ที่บริษัทเราเรียกว่าไม่ได้หยุดนะครับที่จะนำเสนอรถดีๆ รถคุณภาพให้กับคุณลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะ อย่างวันนี้ไฮไลท์ก็มาอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ ขาวๆเด็ดๆอย่างเงี้ยช่วงนี้ขาวเยอะมากเลยนะ เรารีวิวรถขาวๆอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยขาวเกือบหมดเลย วันนี้มาอีกหนึ่งขาวแล้ว Isuzu All New D-Max เลยนะครับ คันนี้นะครับเรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดนะของตระกูล D-Max Cab Highlander เลยก็คือ D-Max Cab ตัว หนึ่งจุดเก้า ZP เลยนะ ZP ก็คือ Z Prestige นะครับ ก็เรียกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Top of the Line เลยแล้วกัน เรามาดูกันว่าจริงๆเนี่ย All New D-Max เนี่ยมันมีอะไรดี ถึงได้เป็นเจ้าตลาด ตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเจ้าตลาดของรถกระบะเนี่ยต้องยกให้เขาเลย ยอดจองถล่มทลาย Back Order เพียบเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครอยากจะหา All New D-Max มาหาที่ Exclusive Motor ได้ สวยๆขาวๆอย่างนี้นะครับ สภาพป้ายแดงอย่างนี้เลย เรามาดูรถคันนี้กันว่ามีอะไรดีนะครับ คันนี้นะครับเบื้องต้นเลยอย่างที่เราเห็นนะโฉม All New จริงๆนะสวยงามมากนะครับ มีการ redesign ใหม่หมดเลยนะ เปิดตัวตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า นะ และตัวนี้รถเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เรามาดูดีไซน์กันเลยเขาเปลี่ยนอะไรกันไปมั่งนะ อย่างแรกที่เราเห็นชัดๆเลยคือกระจังหน้า ผมบอกให้เลยกระจังหน้าเนี่ยใหญ่โตมโหฬารเลย อันนี้ใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็ดูแบบดุขึ้นเยอะอะนะ มีโครเมียมเล่นนะครับ แล้วก็โลโก้อีซูซุเนี่ยใหญ่มาก เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ โลโก้เนี่ยนะครับอีซูซุใหญ่ๆขึ้นมาเลย กระจังหน้าเป็น สอง ชั้นนะ มีเขี้ยว สอง ชั้นขึ้นมาอย่างนี้ แล้วกระจังหน้าเนี่ยใหญ่ไปถึงกันชนเลยนะครับ กันชนด้านล่างเนี่ย ไฟหน้าเรียวขึ้น สวยงามขึ้นนะ ตัวนี้ตัวท็อปเป็น Projector Headlamp นะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light ให้ด้วยนะ สวยงามจริงๆนะครับ ด้านล่างนี่เป็นไฟเลี้ยวนะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้อีกหนึ่งตำแหน่ง เนี่ยบอกให้เลยว่าเต็มอ่ะ จัดเต็มมาเลยนะ สีได้สีขาวด้วย เด่นด้วยสีขาวเขาเนี่ยแหละครับ เป็นสีไฮไลท์เขาเลยนะครับ ด้านข้างนะครับเราจะเห็นโลโก้ Highlander อันนี้บอกได้นะว่าเป็นตัว Highlander นะคือตัวยกสูงนะครับ พร้อมกับล้อเนี่ย โอ้โห ตัวนี้ ZP นี่มากับล้อ สิบแปด นิ้วเลยนะครับ สวยมากนะ เป็นสีแบบ two-tone นะ สีเงินตัดกับสีดำ ผมชอบตรง cab เขาเนี่ย ตรงฝาปิดเนี่ย cab เขาจะมีเป็นแบบแหมเล่นลูกเล่นสีแดงเงาด้วยนะ คือมันดูลงตัวมากเลยนะ อย่างที่เราเห็นเป็นตัวยกสูงก็ต้องมีบันไดด้านข้างให้ด้วยนะครับ สวยงามมาจากโรงงานเลยนะ ด้านหลังผมชอบมากก็คือไฟท้ายตัวเนี้ย โอ้ดีไซน์เขาล้ำจริงๆ ตัวใหม่นี่ดีไซน์ไฟท้ายได้สวยจริงนะ ไฟท้ายนี่ก็เป็น แอล อี ดี นะครับ เวลามองกลางคืนเนี่ยสวยงามมากนะ เป็น สอง ชั้นอย่างนี้เลยนะครับ ฝาท้ายตรงนี้เรามีให้เห็นนะครับ เป็นกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ เป็นโครเมียมนะ แล้วก็ที่สำคัญผมชอบตรงเนี้ยชอบฝาท้ายเขาเนี่ย คือมันเบา นี่ดูนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเนี่ยไม่ต้องออกแรงฝาท้ายเบาจริง เปรียบเทียบกับอีกแบรนด์หนึ่งแล้วกัน <laughs> อันนี้เบากว่าเยอะนะเบากว่าเยอะโลโก้ตัวนี้ให้เห็นนะครับเป็น ZP อันนี้คือตัวบ่งบอกเลยนะเป็นตัวท็อปสุดนะครับและที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะมาพร้อมกับ liner D-Max liner มาเลยด้วยนะครับอันนี้ดูสวยงามนะก็คือพร้อมใช้เลยว่างั้นเถอะนะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันตัวนี้มีอะไรเด็ดๆอยู่ด้านในเยอะเลยนะครับเนื่องจากเป็นตัว ZP เนี่ยนี่ก่อนอื่นเลยกุญแจเป็นแบบ Smart Entry แล้วนะโอ้โหกระบะรุ่นใหม่มันต้องเป็นอย่างนี้นะตัวท็อปท็อปเนี่ยมันไม่มี Smart Key Smart Entry นี่เชยละอันนี้นะฮะเรามีปุ่มนะเปิดล็อกปิดล็อกง่ายๆเนี่ยเปิดล็อกปิดล็อกง่ายๆเปิดล็อกปิดล็อกได้เลยนะครับผมเปิดให้ดูก่อนนะกันนะอันนี้ cab เขาก็กว้างขวางนะอันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่นี่นะเปิดแบบแบบเป็นตู้กับข้าวอ่ะเปิดสองข้างเงี้ยดูสวยงามดูใหญ่โตนะดูอย่างนี้นะครับและภายในที่ผมชอบคือเขาตกแต่งแบบหรูอ่ะมันกระบะที่ดูหรูมากนะครับผมเทียบกับอีกแบรนด์หนึ่งผมว่าเจ้านี้เขาดีไซน์ข้างในได้ดูดูดีจริงๆนะครับเบาะเป็นหนังแท้นะครับเป็นหนังเลยนะสีดำเลยนะครับเป็นปรับไฟฟ้าแปดทิศทางเลยนะอันนี้โอ้โหนี่กระบะไฮโซแล้วนะมาแบบกระบะไฮโซเลยนะเบาะสีดำสวยเนี่ยดูสภาพเบาะนะครับกิ๊บกิ๊บไม่มีรอยยับจริงๆนะอันนี้ผมให้ดูเลยนะนี่เดิมๆมาเลยจากโรงงานเนี่ยสวยมากนะครับข้างในตกแต่งดีนะครับที่ชอบคือเขาเล่นเป็นโทนสีดำแล้วก็วัสดุที่เขาใช้เนี่ยเล่นตะเข็บโอ้เนี่ยดูดิตัวใหม่มาดูดูเนี้ยบมากเลยนะตัวเก่านี่ไม่ได้มีเล่นตะเข็บอะไรอย่างงี้นะที่คอนโซลแล้วก็วัสดุนี่เป็นวัสดุนิ่มนะดีนะครับข้างบนนี่มีลิ้นชักเก็บของให้ด้วยนะเรียบร้อยดูสวยงามนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยสีดำเนี่ยมันก็เหมาะกับการที่จะไปตัดกระทังสีแบบออกแนวพลาสติกเป็นสีเงินนะครับแล้วก็มีเล่นสีเทาเล็กน้อยตรงนี้นะดูสวยอะดูแบบโอ้ดีไซน์เขาดีแล้วก็ตรงพวงมาลัยเนี่ยมีเล่นเป็นแบบกึ่งกึ่งโครเมียมให้ด้วยอันนี้เป็นแบบเงานะแบบ gloss นะสวยจริงๆดูสวยเลยล่ะโลโก้อิซูซุใหญ่เป็นพรีเมียมปิกอัพจริงๆนะครับก่อนอื่นสตาร์ทเครื่องก่อนนะสตาร์ทเครื่องนี่ปุ่มสตาร์ทมาแล้วนะ ตัวท็อปก็ปุ่มสตาร์ทเลยครับ แล้วดูกราฟิกเลยครับ หน้าจอกลางสวยงามจริงๆนะโอ้โหกราฟิกสวยอะตัวท็อปสุด ZP นะครับก็จะได้จอตัวนี้หนึ่งจอนะครับตรงกลางมอนิเตอร์นะแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจอเป็นจอใหญ่มากคือ ZP เนี่ยจะให้จอใหญ่ถึงเก้านิ้วเลยถ้าเป็นตัว Z เนี่ยจะเป็นเจ็ดนิ้วนะจอจะไม่เหมือนกันนะการใช้งานของจอเนี่ยง่ายได้มากนะเรามาดูกันนะครับ Home เข้าไปดูฟังก์ชันต่างๆวิทยุก็สามารถเป็นแบบทัชสกรีนได้เลยนะโอ้โหดูสะดวกสบายใช้งานได้ง่ายนะครับก็อันนี้ใหญ่โตเวลาเราจะดูเป็นนี่แผนที่เท่เลยนะแผนที่มาจากโรงงานให้ด้วยนะอันนี้ใหญ่โตจริงๆนะดูใช้งานง่ายจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเมื่อกี้ผมให้ดูด้านหลังแล้วนะเวลาเราเข้าเกียร์ถอย นี่ ใหญ่โตนะชัดเจนนะใช้งานง่ายจริงๆนะดูสวยงามแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับอันนี้ผมว่าจอดีไซน์จอเขาเนี่ยดีกว่าแบรนด์หลักอีกแบรนด์หนึ่งคืออันนั้นจะดูแบบใหญ่โตเหมือนกันนะตัวท็อปที่เราเพิ่งรีวิวไปนะแต่ว่าอันนี้เขา layout มาได้ดีกว่านะอันนี้ผมว่าฟีเจอร์เขาทำได้ดีเนียบกว่านะครับด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะได้เห็น นะครับเป็นที่ปรับอากาศแบบนี้ให้มาแบบ Dual Zone เลยนะ สมเป็นตัวท็อปจริงๆนะครับ เป็นแบบปรับอากาศ auto แบบแยกโซนนะสองโซนนะ ใช้งานง่ายอยู่แล้ว อันนี้มาเต็ม Fortuner ยังไม่ให้อย่างนี้เลยอย่างนี้ผมบอกเลยเลยนี่นี่นี่แบบให้แยกโซนมาเลยนะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะเป็น power outlet หนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีเป็น ยู เอส บี นะครับ พร้อมกับ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยอีกหนึ่งตำแหน่ง อันนี้ดูดีเรียบร้อยนะ มีฝาโป่งฝาปิดเรียบร้อยดี ด้านล่างนี่ก็จะเป็นที่วางของเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีนี่ระบบช่วยเหลือเวลาลงเนินได้ด้วย อันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ เป็นเกียร์แบบเกียร์กระปุกแบบหก speed นะครับ เป็นเกียร์ตัวใหม่แล้วหก speed นี่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ เวลาอยู่ในเมืองก็ประหยัดน้ำมันนะ เพราะว่ารอบไม่ต้องใช้เยอะนะครับ แล้วก็เวลาเดินทางไกลเนี่ยลากรอบยาวๆได้เลยนะ อันนี้ถือว่าดี แล้วก็layout เนี่ยผมชอบนะ มีที่วางแก้วตรงนี้ค่อนข้างลึกเลย อันนี้ดีมาก ไม่กระชอกแน่นอนเนี่ยลึกมันเนี่ยมือผมเข้าไปได้ทั้งมือเลยนะลึกมาก อันนี้ใช้งานได้สะดวกจริงๆนะครับ แล้วก็มีที่เท้าแขนนะพร้อมกับช่องเก็บของให้ด้วย อันนี้เป็นหนังสะดวกสบายนะครับ เบรกมือยังเป็นเบรกมือแบบ manual แบบเดิมนะ แต่ผมว่าผมชอบเบรกมือแบบ manual เนี่ยใช้งานได้ดีนะครับ พวงมาลัยตัวนี้พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ สาม ก้านดูสวยงามนะครับ มีฟังก์ชันในการควบคุมเครื่องเสียงอะไรต่างๆ แล้วก็โทรศัพท์เนี่ยอยู่ที่ด้านซ้าย Cruise Control อยู่ด้านขวาตามแบบฉบับเลยนะครับ ตัวนี้เลขไมล์สองหมื่นเก้าพัน นะโอ้ตีไปรถประมาณสักปีเศษๆสองหมื่นเก้าพัน อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้วิ่งเยอะวิ่งในเมืองแหละพูดง่ายๆนะเพราะดูจากสภาพทั้งพวงมาลัยสภาพเบาะเนี่ยเนียบกริบเลยนะครับ อันนี้ภาพรวมๆนะครับของด้านหน้าของ Isuzu D-Max ตัวใหม่เนี่ยนะครับถือว่าเจ๋งนะค่อนข้างครบถ้วน เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ตรง cab กันนะ cab ตัวนี้เนี่ยดูจากภายนอกผมว่าใหญ่โตขึ้นนะ อันนี้คือตำแหน่งที่ผมนั่ง ถ้าเป็น cab อย่าง Revo ไปเนี่ยหัวติดเดี๋ยวดูคันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะ หัวเนี่ยบอกให้ก่อนว่าเหลือเยอะกว่า Revo พอสมควรเนี่ย แต่ว่าข้อเสียมีนะ คือที่นั่งเขาเตี้ย เข่ามันจะชันกว่า Revo ตรงนี้จะสูงกว่า มันก็เลยจะนั่งพอดีพอดี แต่ว่าอันเนี้ยที่นั่งจะเตี้ย headroom เหลือ แต่ legroom เนี่ยต้องยกขึ้นหน่อยหนึ่งจะเมื่อยนิดหน่อย โดยรวมผมว่านั่งสบายกว่านะ นั่งสบายกว่าของกระบะ Revo เพราะไม่อึดอัดหัวยังเหลือๆ ตรงนี้ด้านหลังเนี่ย เอาใจคนนั่งหลังนิดนึงนะ ก็ยังดีนะเป็น cab มี premium surround sound ให้ด้วย เป็นเอกลักษณ์ของ D-Max ให้เลยนะครับ ก็มีเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับ พร้อมกับตรงนี้เอาใจนิดหน่อยนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีที่วางแก้วที่วางของกระจุกกระจิกให้ด้วย อันนี้ก็ถือว่านั่งได้อะผมว่าผู้ชายอย่างผมเนี่ยนั่งได้ ผู้หญิงก็จะสบายหน่อย ผู้หญิงกับเด็กสบายๆเลย ไม่มีปัญหานะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูที่เรื่องของเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์ตัวนี้ฝาครอบเครื่องเปลี่ยนนะ แต่ว่าเป็นเครื่องบล็อกรหัส อาร์ แซด เหมือนเดิมนะครับ ดี ดี ไอ นะ เป็นตัว วี จี เอส Turbo นะ หนึ่งพันเก้าร้อย ดี วี จี เอส Turbo หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า มาตรฐานเท่ากันกับเครื่อง สองพันสี่ ของ Revo เลยนะ เรียกว่าแรงอัตราเร่งพอๆกันนะ แล้วก็torque เนี่ยอยู่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเลย โอเค วิ่งใช้งานในเมือง วิ่งใช้งานนอกเมือง เหลือเฟือ เพราะแรงม้าเท่านี้ แรงบิดเท่านี้เนี่ยใช้พอๆกับตัว เอส ยู วี อย่าง Fortuner หรือแม้กระทั่ง Mu X นะ ตัวใหม่ก็ใช้เครื่องยนต์บล็อกนี้เหมือนกัน เหลือๆเลยครับ เพราะตัวนี้เป็น cab น้ำหนักเบากว่าเยอะนะ ก็เรียกว่าใช้งานวิ่งได้ดี อัตราเร่งดี ประหยัดน้ำมันนะ เพราะมี วี จี เอส Turbo เนี่ยช่วยด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้ maintenance ง่าย Isuzu เนี่ยโอ้โหการ maintenance เนี่ยถูกด้วยนะครับ แล้วก็ maintenance เนี่ยมีศูนย์บริการอยู่ทั่วประเทศ ราคาขายต่อโคตรดีเนี่ยผมบอกให้นะราคาขายต่อแข็งมาก แต่ว่าราคาที่เราขายไม่แพง เดี๋ยวเรามาดูกันราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ราคาออกห้างนะครับอยู่ แปดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะ เราไม่ขายราคานั้นอยู่แล้วแน่นอนนะครับ เพราะรถคันนี้ใช้งานมาประมาณปีเศษวิ่ง สองหมื่น กว่าโลนะ ขายอยู่เพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ หายไปแล้วแสนเจ็ดเอาเงี้ยท่าน save ไปแล้วแสนเจ็ดได้รถสภาพกิ๊บๆแบบนี้เลย รถปีเศษหายไปแสนเจ็ดโคตรคุ้มนะครับ ผมบอกสำหรับอีซูซุนะ เพราะว่าแบรนด์เนี่ยราคาขายต่อเขาแข็งมาก ท่านได้ไปเหมือนได้ฟรีเอางี้แล้วกันราคาหายไปแล้วแสนเจ็ดนะครับ ที่สำคัญคือไม่ต้องรอรถด้วยนะ ปัจจุบันเนี่ยอีซูซุ D-Max เนี่ยยอดจองมอเตอร์โชว์เนี่ยถล่มทลายเลยนะครับ คิวรอนานเลย แต่ ZP ตัวนี้ท่านไม่ต้องรอ ซื้อไปเนี่ยราคาเหมือนซื้อในราคาเกรดธรรมดาเลยนะครับ Highlander ตัว low เลย แต่ท่านได้ ZP ตัวท็อปนะครับ แล้วก็สภาพแบบนี้ด้วยนะ ที่นี่เรารถมี warranty ให้ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงนะ ใช้งานไปตัวนี้รถปี สองพันยี่สิบ warranty ยังเหลืออีกนะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ยังเหลืออีกปีเศษยังใช้งานได้สบายๆนะครับฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย ถ้าไม่สบายใจเรามี warranty ของ Exclusive ให้ด้วยนะครับ ก็รีบมาดูรีบมาจับจองนะครับ เรามีการันตีให้ หนึ่ง ปี สองหมื่น โลให้ด้วยนะครับ รถสวยๆยังไม่ให้เลือกอีกมากมายนะครับที่ Exclusive Motor ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะสวยๆอย่างนี้ พี พี วี เอส ยู วี รถเก๋ง Camry ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะ ฟรีดาวน์แทบทุกคันเลยนะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์นะ ฟรีดาวน์ได้เลย ท่านไม่อยากใช้เงินออกรถมาดูรถคันนี้ที่นี่ได้เลยนะครับ ออกรถง่าย สบายๆ มีไฟแนนซ์รองรับ สิบสอง สถาบัน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ